วันหนึ่งมีชายแปลกหน้าผู้หนึ่งเป็นคนวัยฉกรรจ์ ปรากฏกายขึ้นที่วัด และขอเข้านมัสการหลวงปู่ พอได้พบก็ตรงเข้าไปกราบถึงเท้า แล้วเอ่ยปากขอบพระคุณที่หลวงปู่ได้ช่วยให้เขาได้พ้นจากโทษมหันต์ ทุกคนงงไปกันหมดเพราะไม่เคยเห็นชายผู้นั้นมาก่อน หลวงปู่นั่งฟังด้วยอาการสงบ ชายคนนั้นเล่าว่าเขาเป็นทหารไปรบที่ประเทศลาวเป็นเวลานาน พอกลับมาบ้านก็ได้รู้เรื่องราวว่าภรรยานอกใจ เขาโกรธแค้นมากเตรียมปืนจะไปยิงภรรยาและชายชู้ให้ตายทั้งสองคน เขาไปแวะร้านเหล้าดื่มจนเมาหลับไปแล้วก็ฝันว่ามีหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่งมาขอบิณฑบาตความอาฆาตโกรธแค้น และเทศน์ให้ฟังถึงบาปกรรมของการฆ่า จนเขายกความพยาบาทให้แล้วถามว่าหลวงปู่ชื่ออะไรมาจากไหน ท่านบอกว่าเราชื่อขาวมาแต่เมืองอุดร พอตื่นชายผู้นั้นก็ตัดสินใจเดินทางมาเสาะหาหลวงปู่จนได้พบที่วัด หลวงปู่อนุโมทนาแล้วอบรมต่อไปให้เข้าใจหลักกรรม ตลอดจนผลของการงดเว้นจากการฆ่า ทำให้ชายผู้นั้นซาบซึ้งในรสพระธรรมจนตัดสินใจที่จะขอบวช คุณหมออวยท่านเล่าเรื่องนี้แล้วก็สรุปท้ายว่า เรื่องนี้เป็นหลักฐานว่าความเมตตาของท่านอาจารย์เป็นเรื่องจริงจังเพียงใด และกินอาณาบริเวณกว้างขวางเพียงใด ถ้าไม่เกิดเรื่องที่เล่านี้ก็คงไม่มีใครรู้ความจริง หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำภู ข้อมูลที่มาโครงการหนังสือบูรพาจารย์